คนไทยชอบรสอะไรแบบญี่ปุ่นนะครับเมนูต่อไปของเรานะครับเป็นรสชาติของ Miso ครับผมจะทำไก่ผัดกับมะเขือม่วงนะครับซอส Miso ครับ ต้องบอกว่ามะเขือม่วงเนี่ยนะครับมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายนอกจากมะเขือม่วงนะครับเราก็ยังจะใส่พริกหวานมีต้นหอมญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็มีหอมใหญ่แน่นอนมี Miso แล้วก็ต้องมีไก่นะครับก่อนอื่นเรามาหมักไก่กันก่อนดีกว่าครับเป็นการหมักแบบง่ายๆนะครับผมจะหั่นไก่เป็นชิ้นนะฮะแล้วแต่ความชอบเลยสำหรับสูตรนี้นะครับผมหั่นเป็นชิ้นสักประมาณขนาดเต๋า1นิ้วนะครับผมใส่ในถุงนะครับ แป้งข้าวโพดนิดเดียวพอนะครับของปรุงรสอย่างเดียวนะครับง่ายๆใส่แล้วอร่อยเลยครับโชยุนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ปิดถุงเนี่ยครับขยำนะฮะระหว่างที่เราหมักไก่มาทำตัวซอสนะครับ Miso ครับ ใส่น้ำตาลทรายครับ1ช้อนโต๊ะเมื่อกี้นอกจากที่เราใช้โชยุหมักในไก่แล้วนะครับเรามาใส่ในตัวซอสนี้อีกต้องบอกว่าโชยุเป็น ส่วนประกอบเครื่องปรุงรสที่มาจากธรรมชาติหมักแบบธรรมชาตินะครับซึ่งให้รสนัวๆนะครับเวลาที่เราทานแล้วเราจะรู้สึกว่ากลมกล่อมนะครับในสูตรนี้นะครับสำหรับตัวซอสพลใช้หมักไก่แล้วในตัวซอสเองก็เลยใช้ไม่เยอะนะครับใช้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ โชยุที่ดีนะครับคุณผู้ชมต้องเลือกแบบที่หมักจากธรรมชาติเท่านั้นนะครับเวลาเราทานแล้วก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยคนให้ Miso เริ่มแตกก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยใส่สาเกลงไปครับ มาดูเครื่องปรุงอื่นๆกันดีกว่านะครับระหว่างที่เราคอยหมักไก่นะครับหอมใหญ่นะฮะ พริกหวานนะครับ ต้นหอมญี่ปุ่นครับ ส่วนปลายเนี่ยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับมันจะมีแกนด้านในนะครับเราผ่าไปให้ถึงแกนด้านในแกนด้านในเนี่ยจะมีรสค่อนข้างขมนะครับ ส่วนของด้านนอกเนี่ยนะครับซอยเป็นเส้นครับ เสร็จปุ๊บเอาไปใส่ในน้ำนะครับ เพื่อล้างความขมฮะ มาถึงตัวมะเขือม่วงนะครับผมใช้มะเขือม่วงแบบที่มีก้านสีดำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องทุกอย่างนะฮะเราก็พร้อมที่จะลงกระทะแล้ว ใส่น้ำมันลงไปนะครับ ผมใช้กระทะสเตนเลสนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะฮะว่าจะติดกระทะ ขิงกระเทียมแล้วก็เมื่อกี้ใจกลางของตรงต้นหอมญี่ปุ่นนะครับใส่ลงไปหมดเลยรวมถึงนี่ด้วยนะครับอันนี้พริกแห้งนะครับ1เม็ด ปิดฝาครับผมแล้วก็ลดไฟนะฮะ ค่อยๆทำให้ผักเนี่ยนุ่มครับแล้วก็น้ำออกมานะครับเป็นเวลา4นาทีครับ ตอนนี้ผักทุกอย่างนุ่มหมดแล้วนะครับ เร่งไฟครับผมหลังจากที่เราเร่งไฟนะฮะ ซอสลงเลยครับ เคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน สุดท้ายนะครับน้ำมันงาเล็กน้อยนะครับใส่ลงไปเสร็จปุ๊บปิดไฟได้เลยครับ จบแล้วครับ โรยด้วยงาขาวครับ งาขาวคั่วนะฮะ ว้าวน่ารับประทานไหมครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรสชาติสไตล์ญี่ปุ่นนะครับกับรสชาติของ Miso ที่มากับเนื้อไก่นุ่มๆนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าไก่ผัดมะเขือม่วงกับซอส Miso ครับ แฟนๆ YouTube ที่ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายมากครับง่ายจริงๆแค่กดปุ่มนี้ครับ Subscribe เลยครับ